สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณนกในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระเอียได้ถูกต้อง สอง เขียนสะกดคำที่ประสมสระเอียได้ถูกต้อง สระเอียเป็นสระเสียงยาว สระเอียประกอบด้วยสระเอ สระอี และตัวยอ เอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อี เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ยอ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น ตัวสะกดเขียนไว้ข้างหลังยอ กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านประสมคำสระเอีย งัวเงีย อ่านว่า งอ อัว งัว งอ เอีย เงีย งัว เงีย จำเนียน อ่านว่า จอ อำ จำ นอ เอีย รอ เนียน จำเนียน เชียงราย อ่านว่า ชอ เอีย งอ เชียง รอ อายอ ราย เชียงราย ตะเกียง อ่านว่า ตอ อะ ตะ กอ เอีย งอ เกียง ตะเกียง ตะเกียบ อ่านว่า ตอ อะ ตะ กอ เอีย บอ เกียบ ตะเกียบ ตะเคียน อ่านว่า ตอ อะ ตะ คอ เอีย นอ เคียน ตะเคียน ตะเพียน อ่านว่า ตอ อะ ตะ พอ เอีย นอ เพียน ตะเพียน ทะเบียน อ่านว่า ทอ อะ ทะ บอ เอีย นอ เบียน ทะเบียน เทียนไข อ่านว่า ทอ เอีย นอ เทียน ขอ ไอ ไข เทียนไข นัวเนีย อ่านว่า นอ อัว นัว นอ เอีย เนีย นัว เนีย เปียโน อ่านว่า ปอ เอีย เปีย นอ โอ โน เปียโน เปียกปูน อ่านว่า ปอ เอีย กอ เปียก ปอ อู นอ ปูน เปียกปูน พอเพียง อ่านว่า พอ อ พอ พอ เอีย งอ เพียง พอเพียง มะเมีย อ่านว่า มอ อะ มะ มอ เอีย เมีย มะเมีย ระเบียง อ่านว่า รออะระ บอ เอีย งอ เบียง ระเบียง ระเบียบ อ่านว่า รออะระ บอ เอีย บอ เบียบ ระเบียบ ละเอียด อ่านว่า ลออะละ อ เอีย ดอ เอียด ระเอียด ลำเลียง อ่านว่า ลออำลำ ลอ เอีย งอ เลียง ลำเลียง ลำเอียง อ่านว่า ลออำลำ อ เอีย งอ เอียง ลำเอียง เลียงผา อ่านว่า ลอ เอีย งอ เลียง ผอ อา ผา เลียงผา เวียนเทียน อ่านว่า วอ เอีย นอ เวียน ทอ เอีย นอ เทียน เวียนเทียน สะเอียน อ่านว่า สออะสะ อ เอีย นอ เอียน สะเอียน สำเนียง อ่านว่า สออำสำ นอ เอีย งอ เนียง สำเนียง เสียใจ อ่านว่า สอ เอีย เสีย จอ ไอ ใจ เสียใจ อาเจียน อ่านว่า อ อา อา จอ เอีย นอ เจียน อาเจียน กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระเอีย ตะเกียง คืออุปกรณ์สำหรับจุดไฟให้แสงสว่างใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันแก๊ส มีลักษณะและรูปร่างต่างๆ อาจมีโคมครอบบังลมก็ได้ ตะเกียบ เครื่องใช้สำหรับคีบอาหารเป็นคู่ๆ ทำด้วยไม้ พลาสติก งาช้าง ตะเคียน ชื่อต้นไม้ขนาดใหญ่ เปลือกหนา แตกเป็นสะเก็ดสีน้ำตาลดำ เนื้อไม้แข็ง ใช้เลื่อยเป็นกระดานสำหรับสร้างบ้านหรือทำเรือขุด ลำต้นมียางชัน ใช้ยาแนวเรือและทำน้ำมันชักเงา ตะเพียน เป็นชื่อปลาน้ำจืดวงศ์เดียวกับปลายี่สก ลำตัวสั้นป้อมแบนข้างเกล็ดมีสีน้ำเงิน ใช้เป็นอาหารมีหลายชนิด เปียโน คือ เป็นเครื่องดนตรีที่บรรเลงโดยการกด ฝาครอบและแผ่นครอบของเปียโนอะคูสติกจะทำมาจากไม้ เทียนไข เครื่องตามไฟที่ปั้นด้วยขี้ผึ้งหรือไขสัตว์ อย่างไขปลาวาฬเป็นต้น มีไส้อยู่ตรงกลาง สำหรับจุด มะเมีย ชื่อปีที่เจ็ดของรอบปีนักษัตร มีม้าเป็นเครื่องหมาย ระเบียง พื้นบ้านหรือพื้นอาคารที่ยื่นออกไปจากตัวบ้านมีหลังคาคลุมหรือไม่มีก็ได้ เช่น ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงคอนโดมิเนียม ระเบียบ แบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติเพื่อควบคุมให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เช่น ระเบียบวินัยตำรวจ ระเบียบโรงเรียน ละเอียด เป็นผงเป็นจุณ เช่น พริกไทยป่นละเอียด ไม่หยาบ เช่น ทรายละเอียด เลียงผา ชื่อสัตว์เคี้ยวเอื้องรูปร่างคล้ายแพะ ขนตามลำตัวค่อนข้างยาวหยาบ สีดำ ขายาวแข็งแรง มีต่อมน้ำมันตรงส่วนหน้าของใต้ตาทั้งสอง เขารูปกรวยโค้งงอไปทางด้านหลัง มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย หางสั้นอาศัยอยู่ตามแนวภูเขาหินปูนที่สูงชัน หรือตามหน้าผา โกรำโคลำเยื้อง หรือเยื้องผาก็เรียก เวียนเทียน ถือดอกไม้พร้อมธูปเทียน เดินวนขวารอบสิ่งที่เคารพบูชาหรือเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถือเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา โดยปฏิบัติในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา อาเจียน คืออาการขย้อนสิ่งที่กลืนลงไปแล้วออกมาทางปาก สำรอก รากออกมา อ้วก กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่ ตะเกียง ขอไข่ ตะเกียบ คอควาย ตะเคียน ข้อหนึ่ง ตอบข้อกอไก่ ตะเกียง ข้อสอง กอไก่ ตะเกียง ขอไข่ ตะเกียบ คอควาย ตะเคียน ข้อสอง ตอบข้อขอไข่ ตะเกียบ ข้อสาม กอไก่ ตะเกียง ขอไข่ ตะเกียบ คอควาย ตะเคียน ข้อสามตอบข้อคอควายตะเคียน ข้อสี่กอไก่มะเมีย ขอไข่เปียโน คอควายตะเพียน ข้อสี่ตอบข้อคอควายตะเพียน ข้อห้ากอไก่มะเมีย ขอไข่เปียโน คอควายตะเพียน ข้อห้าตอบข้อขอไข่เปียโน ข้อหกกอไก่ม้าเมีย ขอไข่เปียโน คอควายตะเพียน ข้อหกตอบข้อกอไก่ ม้าเมีย ข้อเจ็ดกอไก่ระเบียง ขอไข่ระเบียบ คอควายละเอียด ข้อเจ็ดตอบข้อกอไก่ ระเบียง ข้อแปดกอไก่ระเบียง ขอไข่ระเบียบ คอควายละเอียด ข้อแปดตอบข้อขอไข่ ระเบียบ ข้อเก้ากอไก่เทียนไข ขอไข่เวียนเทียน คอควายเลียงผา ข้อเก้าตอบข้อคอควาย เลียงผา ข้อสิบ กอไก่ เทียนไข ขอไข่เวียนเทียน คอควาย เลียงผา ข้อสิบตอบข้อขอไข่ เวียนเทียน ค่ะ ชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้อ่านประสมคำสระเอียไปแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนในการอ่านบ่อยๆนะคะ เพื่อจะได้อ่านเก่งอ่านคล่องและมีผลการเรียนรู้ที่ที่ดีขึ้น สำหรับชั่วโมงนี้KruNokขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ